อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมา Review Janus นะครับ หุ่นยนต์สายจักรกลครับ ที่ถือว่าเป็นตัวที่คนที่เล่นจักรกลนะครับ จะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ แล้วก็คนที่เล่นสายเคาน์เตอร์ครับก็ควรมีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครจักรกลครับที่มี damage ค่อนข้างสูงมากๆครับ แล้วก็พลังป้องกันครับสูงเช่นกันนะครับ โดย Janus เนี่ยจะมี สอง โหมดนะครับ เป็นโหมด Attack นะครับ ก็คือยานเนี่ย แล้วก็จะเป็นโหมด Defender ครับ โดยที่โหมด Defender เนี่ย ถ้าเกิด Janus เลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะกลายเป็นหุ่นยนต์ครับ แล้วก็ล่อนลงสู่พื้นครับ เป็นโหมด Defender แล้วก็ได้ barrier ครับ เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ได้ทั้งรุกและรับนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปดู status พื้นฐานของ Janus กันก่อนเลยละกันนะครับ มาที่ status พื้นฐานนะครับ ก็ Janus นะครับ คอสสี่นะ เป็นเผ่าจักรกลนะครับ สามารถตีได้ทั้งบนฟ้าและบนพื้นดินนะครับ เลือดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ พลังป้องกันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ critical ครับ แปดร้อยเก้าสิบแปด ส่วนความแม่นยำครับ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะ แล้วก็ค่าหลบหลีกครับ สองร้อยสิบสาม นะครับ โดย stat โดยรวมนะถือว่าเป็นตัวที่ stat ดีมากๆเลยนะครับ คอสสี่เป็นสาย Ranger ที่พลังโจมตีสูงเลยนะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็พลังป้องกันครับสูงมากครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไข Passive Skill สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปดูกันนิดหนึ่งนะ มันอาจจะไม่ได้ stat แบบนี้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นด้วย skill Passive นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง โหมดนะครับ โดยทั้ง สอง โหมดเนี่ยก็โจมตีเป็น เอ โอ อี หมดเลยนะ ใส่ศัตรูนะครับ เป้าหมาย สอง นะ โดยที่โหมดอากาศนะครับ จะโจมตีศัตรูด้วยปืนใหญ่นะ ทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดพื้นดินครับ โหมด Defender นะครับ จะโจมตีศัตรูด้วยดาบเลเซอร์ครับ ทำ damage เป็น เอ โอ อี เช่นกันนะ โดยที่เลเวล สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ความแรงนะครับ จะเพิ่มขึ้นเลเวลขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามลำดับนะครับ ถัดมาครับเป็น skill passive นะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่สำคัญของ Janus มากๆเลยนะครับ passive ของ Janus จะมี สอง อันนะ มีอันนี้กับอันนี้นะครับ มาที่อันแรกกันก่อนนะครับ อันแรกเนี่ย เมื่อลงสู่สนามครับ Janus จะอยู่ในโหมดอากาศนะ จะเป็นโหมด Attack นะครับ ซึ่งโหมดอากาศเนี่ย พลังป้องกันจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าพลังป้องกันจาก สองพันหนึ่ง เนี่ยจะเหลือแค่ สองร้อย เท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิด เอช พี เนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Janus จะเข้าโหมดภาคพื้นดินครับ และกลายเป็นคลาสเป็น Defender เลยนะครับ จาก Ranger เปลี่ยนเป็นคลาส Defender นะ แล้วก็ค่าโจมตีและ Critical นะครับ จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พลังป้องกันจะไม่ลดลงครับ จะกลายเป็น สองพันหนึ่ง นะครับ ซึ่งที่เลเวล สอง สาม สี่ เนี่ย Critical Rate ครับ จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ส่วนที่เลเวลที่ ห้า นะครับ เมื่อเข้าสู่โหมด Defender นะครับ ค่าพลังโจมตีและ Crit Rate ครับ จะจากที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ต้องอ่านตัว skill ให้เข้าใจก่อนนะครับ ของ Janus นะฮะ เพราะว่าโหมด Attack เนี่ยพลังป้องกันจะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าด้วยที่พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยที่โหมดป้องกันเนี่ยก็ได้ค่าป้องกันเท่าเดิมครับ สองพันหนึ่ง นะครับ แต่ว่าพลังโจมตีกับตัว Critical Rate เนี่ยจะลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้านะฮะ เวลาเล่นก็ต้องดูด้วยนะครับ ตรงนี้ เอาละ ต่อมาครับ เป็น skill Active นะฮะ อันนี้ cooldown ที่ สิบแปด วินาทีครับ ถือว่าสั้นมากนะครับ เป้าหมายครับ สาม นะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองโหมดเช่นกันนะครับ เริ่มกันที่โหมดอากาศก่อนนะครับ โหมดอากาศเนี่ยจะยิงกระสุน เอ โอ อี ครับ ทำ damage ใส่ศัตรูครับ แล้วก็โหมดภาคพื้นดินนะฮะ โหมด Defender นะครับ จะโจมตีศัตรูด้วยดาบเลเซอร์ครับ ทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะครับ ห้า วินาทีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่เลเวล สอง สาม สี่ นะ damage จะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ โดยที่เลเวล ห้า ครับ cooldown ของ skill นี้จะลดลง สี่ วินาทีครับ เท่ากับว่าทีเด็ดก็จะอยู่ที่ skill พิเศษด้วยนะครับ ก็ใช้ได้ค่อนข้างบ่อยครับ แล้วมีความรุนแรงครับ ดีมากๆเลยทั้งโหมด Attack กับโหมด Defender นะครับ เอาละต่อมาครับเป็น Passive Skill นะครับ Passive Skill อันสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เข้าสู่โหมด Defender ครับ จะสร้าง barrier ครับ โดยคิดเป็น เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Janus นะครับ จะเป็นความหนาของเกราะนะ แล้วก็เมื่อ Janus มี barrier อยู่นะครับ จะไม่สนสถานะชะงักใดๆเลยนะครับ โดยที่เลเวล สอง สาม สี่ ครับ Max เอช พี ครับ เพิ่มมาขั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ โดยที่เลเวลที่ ห้า นะครับ ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก unit ประเภท Ranger นะครับ และไม่สนสถานะ stun เมื่อมี barrier อยู่ด้วยนะครับ ถือว่า มาเอื้อประโยชน์ให้โหมด Defender เป็นอย่างมากนะครับ passive อันนี้นะครับ ถึกแบบจัดๆเลยนะครับ เพราะได้ barrier ด้วยนะครับ จะแพ้อย่างเดียวก็คือนายบินนั่นแหละ ถ้านายบินลงมานะครับ ก็ barrier หายครับ แล้วอาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่านายบินจะทำ damage ตาม barrier ที่ความหนา barrier ที่มีนะครับ ก็เจนัสก็ week ไหนที่นายบิน ลงสนามได้เนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่งั้นตายได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับเจนัส อ่า skill โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ โดดเด่นครับทั้งรุกและรับเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่อยู่บนฟ้านะครับเมื่อลงสนามนะครับ พลังโจมตีค่อนข้างสูงครับ ห้าพันเจ็ดร้อย cooldown skill ไวมากครับ สิบสี่ วินาทีที่เลเวลห้านะ นะครับ ก็ เป็นตัวที่อยู่แนวหลังก็ดีครับ เลือดเหลือน้อยไปยืนแนวหน้าก็ดีเหมือนกัน เพราะทำ stun ได้ด้วยครับ ห้า วินาที นะครับ โดยรวมแล้วจัดว่าดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill แอนิเมชันของ Janus กันนะครับ เดี๋ยวจะเอา monster มาก่อนนะครับ แล้วก็เจนัสลงนะ เนี่ยครับ มาปุ๊บก็จะเป็น ตัว สายโจมตีนะครับ เป็นผ้าอากาศนะครับ อันนี้จะทำเป็นสาย Defender ไม่ได้นะ เพราะว่าโหมด ทดลองเนี่ยเลือดมันไม่ลดนะครับ จะเห็น damage ไหมฮะ แรงมากเลยนะ หมื่นหนึ่งพันทุกคน ดูไม่ผิดนะครับ หมื่นหนึ่งพันครับ skill พิเศษครับ สามหมื่นครับ ดูไม่ผิดนะฮะ แรงมากนะครับ การโจมตีแรงมากเลยนะฮะ เนี่ยยิงธรรมดาไม่ติดคีแปดพันหกนะฮะ แรงมากเลยนะเจนัสนะครับ เนี่ยแล้ว เอ แอล อี Damage นะครับ โดนเข้าไป เป้าหมายสองนะครับ เนี่ยคือจุดเด่นของเขาครับว่าทำไมถึงเป็นตัวที่ สายจักรกลนะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์ก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ เพราะว่า damage แรงอย่างนี้นะฮะ สามหมื่น โคตรแรง พระเจ้าช่วย เนี่ยครับ สามหมื่นห้าพัน ถัดมาครับมาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ เจนัสเนี่ยสวมใส่ของได้หลายแบบนะครับ ถ้าใครจะเน้นสายโจมตีนะ เล่นโจมตีเร็วก็ได้นะครับ เพราะว่า damage เจนัสก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าแรงมากนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ใครที่อยากเล่นสายสมดุลนะครับ ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันนะฮะ ก็เล่นเป็น โจมตีแล้วก็โล่ครับ ก็จะได้ทั้งรุกและรับเลยนะครับ ถ้าในภาคโจมตีครับก็ตีแรงมากๆ ถ้าเป็นโหมด Defender ครับได้เกราะที่หนาขึ้นมากๆนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็จะเล่นแบบกลางๆ ก็คือจะเล่นเป็นเลือดกับโล่นะครับ เลือดกับโล่ก็จะเน้นเป็นโหมด Defense นิดนึง เพราะว่าถ้าโหมด Defense เนี่ย เจนัสเนี่ย เปิด barrier ปุ๊บนะครับ barrier จะหนาขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่า barrier หนาตาม เอช พี นะครับ ของเจนัสนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนใหญ่ใน พี วี พี เนี่ยเขาจะเล่นเป็นโจมตีกับโล่กันนะ เพราะว่าจะเล่นแบบสมดุลนะครับ เพื่อที่ว่าลงสนามมาเป็นโหมด Attack ก็จะทำ damage ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด Defense ก็ได้พลังป้องกันที่สูง นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจนัส เอาละครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวพาเจนัสไปลงสนามใน พี วี อี นะครับ ก็เป็นด่าน ที่คุ้นเคยนะฮะ เจอกับทหารนะครับ อันนี้ผมใช้ยาน Coffin หก ด้วยนะฮะ เพราะว่าที่จะ ทำให้ประสิทธิภาพนะครับของจักรกลครับดีขึ้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีนะครับ ในท่าไม้ตายนะครับของเจนัสนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็นเลยครับว่าเจนัสยิง damage แบบ แรงมากๆ แล้วก็เร็วมากๆครับ เวลาใช้ ulti นะ แล้วก็ตัว passive skill ของ ยานเนี่ยทำให้จักรกลครับตีแรงอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมจะเอาเจนัสไปเป็นโหมด Defender นะครับ เดี๋ยวจะเอารียูมีลงก่อนนะ เพราะนี่จะเล่นโหมด Attack นะครับ ดู damage เจนัสนะเห็นไหมยิงทีสองหมื่นเลยนะครับ แรงมากนะ เมื่อกี้ ตัว skill พิเศษนะครับ เนี่ยครับ damage ค่อนข้างแรงครับเจนัส อาจจะดูยากนิดนึงครับ ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวดู skill ของยานนะครับ เจนัสจะยิงถี่มากๆเลยครับ นี่ครับ เจนัสยิงถี่มากครับ แล้วก็ skill พิเศษของยานครับ ความแรงเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจนัส นู่นนะ สี่หมื่นแปดพัน เลยครับ ทุกคน ถ้า skill พิเศษของเจนัส สี่หมื่นแปดพัน ครับเมื่อกี้ แรงมากครับ แรงจัดๆเลยนะฮะ ดู damage เจนัสนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวอื่นลงปิดแล้วนะ แรงนะครับเจนัส
그럼 누구부터 다시 조립해줄까?
조아려라.
해냈어요, 사장님.
มาดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห damage ที่ทำไปครับหนึ่งล้านหกครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ อันนี้ก็คือใช้ยาน Coffin หกนะครับ ในการรีด damage ด้วยนะครับ ตัว skill พิเศษเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ skill ไม้ตายนะครับ ความเร็วในการโจมตีครับ เพิ่มมาอีกนะครับ ก็ damage นี่จัดๆเลยนะครับสำหรับ Janus เอาละครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเอา Janus เป็นตัวแท้งดูนะ ก็อาจจะตายเร็วนิดนึงนะครับ ดูดีๆนะ ดูเลือด Janus นะครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนี่ครับ ล่อนมาเป็นโหมด defense นะครับ ได้ barrier นะ หนามากนะครับ barrier ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเลยนะ
절망에 찬 표정을 보여줘.
นี่ครับก็ ยืนทนเลยครับเจนัส ตายตายแล้วครับ <laughs> ไม่ทันครับตายไปแล้วเจนัส ลงมาใหม่นะครับเจนัส นี่จะเป็นโหมด Attack นะ ดู damage เจนัสครับแรงมากหมื่นต้นๆ ยิงธรรมดาเท่านั้น
해냈어요, 사장님.
มาดูสถิติกันเล็กน้อยครับ ก็อันนี้เล่นเป็นโหมดตัว Defense ซะเยอะนะครับ ก็รับ damage ไปพอสมควรนะ ห้าหมื่น กว่าครับ ทำ damage ไปก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ ครับสำหรับ Janus เอาละครับ ต่อมาครับ ก็จะพา Janus ครับมาลง พี วี พี กันสักเล็กน้อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์นี้เนี่ย พี วี พี นะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับ Janus นะครับ ในการลงสนามสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีทั้งรีซูยอนนะครับ แล้วก็พวกตัวอื่นๆเยอะแยะเลยนะนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวจะเข็นลงแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่มาเสริม damage เล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ เอ ซี เอ นะครับ หรือว่าในสัปดาห์อื่นๆน่ะ เจนัสเนี่ยโอเคเลยนะครับ เป็นตัวที่แบบทำ damage ได้ดี แล้วก็เป็นตัวที่ยืนค้ำได้ดีด้วยนะครับ
약속대로 정시 배송이죠.
왕은 내가 맡겠다.
꼼짝마, 경찰이다.
이것뿐인가?
주님의 가호가 있어요. 영광을.
전력을
잠시 나서볼까?
전력을 다해.
그 정도가 최선인가? 그쪽이야? 반란이 끝이 오르니. 여긴 텅 비네. 잠시 나서볼까?
전력을 다해라.
뭐해? 영광을.
전력을 다해라.
여러분과 함께.
전력
심하긴.
아직 멀었.
야, 다음 기회 같은 건 없. 음, 뭐해? 잠시 운명하겠어.
아직 멀었.
반란이 끝이 오르니.
뭐가 낚였나 봐야지. 이겼어. 잘했지?
약속대로 정시 배송이죠. 수 있어. 빨리.
하늘에서 칼을 조심해야 한다고 배운 적은 없겠지. 안 그래? 방패는 막기만 하는 게 아니거든. 이수영, 늑대의 모습. 그 정도가 최선인가?
알고 있어.
이번엔 내 차례.
방심하지 마.
관리국의 에이스가 어떤 존재인가?
빛이
늑대의 눈동자.
평화가 여러분 뭐해?
다음 기회 같은 건 없.
음.
위상 조정 완료.
모두 처단하라. 무더위는 반품이에요.
그 정도가 최선인가? 그럼 이번엔 내 차례.
เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงกันบ้างครับกับการ Review Janus ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ damage จัดจริงๆนะ ในโหมด Attack นี่คือยิงทีครับเป็นหมื่นเลยครับ ถ้า skill พิเศษเนี่ยยิงที สามหมื่นแปดพัน เลยนะครับ แรงมากๆจริงๆนะครับ ส่วนโหมด Defender ก็ถึกใช่ย่อยเลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่สายจักรกลครับ ต้องมีไว้เลยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบ must have จริงๆนะครับ เป็นตัวแรกด้วยที่จะเข้ามานะครับ หลังจากที่จักรกลเนี่ย แห้งเหี่ยวมานานนะครับ ฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้ามียานคอฟฟินหกมาด้วยเนี่ย รับรองครับ Janus นี่คือ โอ้โห ตัว damage dealer ดีๆ นี่เอง นะครับ ส่วนฝั่งที่เล่นทีมเคาน์เตอร์ก็ควรจะมีเจ็ดเอาไว้นะครับ เพราะว่า damage ของ Janus ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วนะ แรงมากๆนะครับ แรงจริงๆครับ มีไว้ไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Janus นะครับ ก็ แนะนำครับว่าควรเปิดหาเอาไว้ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ คุณเจด้วยนะครับ คุณเจชิกินะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้ ไอ ดี นะครับ มาทดลองนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วคิดเห็นยังไงกับ Janus นะครับ ฝากคอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปวิดีโอไหนนะครับ รบกวนคอมเมนต์กันมากันสักนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ